สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมต้นกุหลาบนะคะ ที่ซื้อมาปลูกต้นแรกเลยค่ะ ต้นนี้นะคะ ไปซื้อช่วงเดือนกุมภาพันธ์ช่วงวันวาเลนไทน์นะคะ ตอนแรกเนี่ยตั้งใจจะไปซื้อกุหลาบแดงนะคะ แต่กุหลาบแดงอะหมดค่ะ ขายดีก็เลยได้ต้นนี้มาละค่ะ ชื่อเขาก็คือโป๊ปจอห์นพอลที่สองนะคะ ชื่อนี้ก็ตั้งเป็นเกียรติแด่สันตะปาปาจอห์นปอลที่สองค่ะ ก็เป็นกุหลาบสีขาวนะคะ ขาวสะอาดค่ะ เหมือนแม่ชีเลยนะคะ แล้วก็เป็นกุหลาบที่ดอกใหญ่นะคะ เป็นกุหลาบตัดดอก ดอกใหญ่ แล้วก็มีดอกไวมากเลยค่ะ ก็ดอกของเขานะคะ ก็จะออกเรื่อยๆนะคะ อันนี้ซื้อมาก็หลายเดือนก็ออกหลายรอบแล้วนะคะ นี่ตอนนี้เขาออกดอกนะคะ ก็จะมี เอ่อ แตกออกมาเรื่อยๆนะคะ เพื่อที่จะออกดอกใหม่ ดอกเก่าเรายังไม่ได้ตัดเลยนะคะ ออกดอกไวมาก แล้วก็ดอกดกมากค่ะ ออกดอกทีก็ออกนึงก็หลายๆดอกเลยนะคะ นี่ให้เห็นให้เราชื่นชม สวยมากเลย นี่นะคะ ออกหลายดอกเลยค่ะ เริ่มแย้มเริ่มบาน แล้วก็โรยลาไปก็มีนะคะ แต่เรายังไม่ได้ตัดทิ้งนะคะ เดี๋ยว เอ่อ จะตัดทิ้งแล้วก็จะ จะได้แตกใหม่นะคะ ก็เป็นกุหลาบที่ก้านเขาก็จะอ่อนนิดนึงนะคะ เพราะว่าดอกเขาใหญ่ พอดอกใหญ่เนี่ยก้านเขาก็จะอ่อน แต่สวยแล้วก็มีกลิ่นหอมนะคะ หอมแบบ เอ่อ น้ำหอมอะ หอมอ่อนๆ สวยมาก แล้วก็กุหลาบโป๊ปจอห์นพอลที่สองนะคะ ดอกเขาก็จะเป็นสีขาว แต่มาถ่ายเนี่ยจะเห็นข้างในเขาก็จะออกเป็นสีเหลืองอ่อนๆนะคะ สวยมาก แนะนำเลยค่ะ ต้นนี้ไม่ผิดหวังเลยค่ะ มีดอกให้เชยชมตลอดนะคะ เอาละค่ะ วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ